รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผลิตภัณฑ์นม UHT สำหรับตีฟองตรา Falcon Professional
มารถไฟฟ้าจริงๆก็สะดวกเนาะ
<laughs> ไม่เคยมาเหรอ อรุณสวัสดิ์ชาวเปรี้ยวปากเช็คอินค่ะ
อรุณสวัสดิ์ชาวเปรี้ยวปากเช็คอินครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ สดใสมากๆเลยค่ะ เพราะว่าต้อนรับเปรี้ยวปากของเราก้าวเข้าสู่ปีที่ 14 แล้วค่ะ
โอ้โห และปีที่14นะถ้าเทียบเป็นคนนี่ก็วัยกำลังแบบเฟี้ยวฟ้าวแบบกำลังอยากรู้อยากเห็นอยากลองเลย
แบบสนุกสนานร่าเริงเหมือนเราสองคนนี่แหละ
ใช่ และที่สำคัญจะบอกว่ารายการเปรี้ยวปากของเรานะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราพาไปกินเกือบทั้งประเทศแล้วนะ เป็นพันๆร้านเลย
จริง ค่ะ
เพราะฉะนั้นเทปนี้ธรรมดาไม่ได้
ถูกต้อง
นี่เราก็มาเอาใจคนเมืองอย่างเราเลยครับสไตล์วิถีชีวิตแบบคนเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาในธีม
ค่ะ
Sky Train สถานีอร่อย
โอ้ยถ้าอย่างนั้นนะคะเริ่มกันที่สถานีแรกตรงนี้เลยค่ะเป็น
ครับผม ฮะ
สถานีเพลินจิตนะคะเพราะถือได้ว่าเป็นสถานีที่เอาใจคนออฟฟิศเลยส่วนจะเป็นร้านอร่อยร้านไหนตามไปเลยดีกว่าค่ะ
แหมแค่นี้ก็เพลินจิตเพลินใจละ
เฮ้ยโอเคอ่ะ
ไป
ดีอ่ะ
ออกสตาร์ทกันด้วยมื้อเช้าค่ะ ร้านที่จอยพามา checkin อยู่ใจกลางเมืองแถวย่านเพลินจิตนี่เองค่ะ เป็นย่านที่เต็มไปด้วยร้านชิคๆเท่ๆ อีกทั้งการเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เท่มากเลยค่ะ ห้ามพลาด checkin เด็ดขาดที่ร้าน Black Box Cafe and Bar ค่ะ
สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์อันสดใสชื่นบานแบบนี้นะครับเราก็ต้องมาเช็คเรื่องกินอินเรื่องเที่ยวแชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอินครับก็สำหรับการก้าวเข้าสู่ปีที่ 14 นี้ก็ต้องทำให้รายการเป็นทิศทางที่ถูกต้องนะครับผมก็มีสิ่งที่ดีๆแล้วก็เหมาะสมกว่าเดิมก็พิธีกรคนใหม่คนนี้ครับผม sunny_suwanmethanon ครับผมฝากตัวแล้วครับผม
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
คุณซันนี่ครับคุณทำอะไรของคุณครับ
อะไรครับ ไม่ทำอะไรเลยเปล่าผมไม่ทำอะไรเลยผมแค่เป็นพิธีกรใหม่ของรายการแค่นั้นเอง
ผมได้ยินตั้งแต่อยู่ข้างนอกแล้วคุณจะมาทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาคู่ซี้อย่างเรนีฉันทวิทย์ไม่ได้นะครับ
เหรอครับ
ใช่คืออยู่ดีๆจะมาเปลี่ยนพิธีกรมันไม่ได้แต่พิธีกรชายเนี่ยคือเปลี่ยนมาหลายคนแล้วจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้แต่ว่าพิธีกรหญิงเนี่ยคือต้องเป็น
ครับ
joy_rinlanee เท่านั้นเพราะว่าเป็น signature ของรายการ
จริงๆเกียรติของว่า signature ของรายการเหมือนกันเนาะ
อ้าว
แล้วดูเหมาะเหมือนกันนะ
เฮ้ยเราทำมา13 ปีแล้วไงเราควรเป็น
อ๋อครับ
signature ไม่ควรเปลี่ยนเราออกไง
ไม่ใช่เราควรจะอยู่ทีมเดียวกันมากกว่าว่าแต่คุณนะครับทำไมคุณว่างหรือว่าอะไรทำไมคุณมารายการเราบ่อยขนาดนี้ครับ
ครับ ผมก็งงว่าทำไมให้ผมมาอยู่ได้ครับไม่เข้าใจเหมือนกัน
โอ๊ยเหมือนไม่ค่อยอยากมาเลยอะ
ไม่ใช่ คือแบบขอมาก็มาให้มาอะไรอย่างเงี้ย
นี่มากี่รอบแล้วเนี่ย
5 รอบครับผม
เยอะมากเลยแต่ว่าคือซันนี่เข้ามาแบบมีเหตุผลไง
เยอะมากครับผม อ่ะ
เพราะว่าเขากำลังจะมีภาพยนตร์ที่จะเข้าใหม่แต่ที่สำคัญนะคะ
อ่ะ ครับ อ่า
หนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าซันนี่หุ่นเปลี่ยนด้วย คือจะเป็นหุ่นที่แบบสาวๆกรี๊ดมากเลย โชว์ปะ
เอาถอดให้ดูเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
รายการผมนี่เด็กเยาวชนดูเยอะคุณจะมาแก้ผ้าโชว์อะไรได้ไงน่าเกลียด
ไม่เดี๋ยวคนหาว่าของปลอมไงของจริง
เออเขาอุตส่าห์แบบเนาะ
อาจจะเป็นเด็กเยาวชนทีมชาติจะดูก็ได้
เดี๋ยวไม่เกี่ยวอะไรกับเยาวชนทีมชาติจริงเห
เกี่ยวอะไร
อ่า
รอของจริง
ครับผมถอดให้ดูเลย
อ่ะก็วัดกันเมื่อไหร่ถ้างั้นเอาลองดู
เดี๋ยวหยุดคือถ้ามีเต๋อเราคิดว่าไม่โอเคแล้วอะคือถ้าซันนี่คนเดียวโอเคแนะ
อ่า
แนะนำร้านดีกว่า
นำร้านดีกว่านะคะ
ครับ
ก็ร้านที่เราสามคนพามานะคะ
ครับผม
ก็คือ
ครับ
ร้าน Black Box Cafe and Bar ค่ะ ซึ่งร้านนี้ก็จะเป็นร้านแบบแนว industrial เนาะคือแบบชิคๆน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นร้านขวัญใจของชาวออฟฟิศแถวนี้เลย
อืม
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 อันนี้คือซันนี่เลือกอะไรมาให้จอยเป็นพิเศษป่ะคะ
นี่ครับผมเอสเปรสโซ่ทูน่าครับผมก็เสิร์ฟพร้อมนี่
ค่ะ โอ้
balsamic ขนมปังมีสลัดมีอะโวคาโดครับ
อันนี้คือซอส balsamic ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับลาดไปเลย
ราดเลยนะ
นี่
อืม
น่าทานมากเลยเป็นแบบมื้อเช้าเพื่อสุขภาพนะคะ
ครับ ครับ
นี่มาดูเมนูผมบ้างดี
มา
ครับ
กว่าครับ
ค่ะ
ผม
ของผมก็คือ duck waffle ครับ
ครับผม
duck waffle เขาจะใช้เนื้อน่องเป็ด
อุ๊ย
โอ้ยขอบคุณครับ
นะฮะเอาไปอบจนนุ่มเลยแล้วก็เอาไปทอดให้หนังกรอบเกรียมเลยนะครับแล้วก็ทานคู่กับวาฟเฟิลรสชาติแบบละมุนเลยโปะป้าบเข้าไปด้วยไข่ดาวครับแล้วก็ทานคู่กับซอสเมเปิลมัสตาร์ดจอยวาฟเฟิล
ครับผม อืม
เอาเป็ดด้วยสิ
ได้จะตักให้
วิอร่อยดีนะ
ครับ
คือทูน่าเขาจะเหมือนแบบเนื้อนุ่มแล้วพอเป็นกาแฟคือมันไม่ได้รสจัดมากนะจะหอมๆนะคะกับซอส
ครับ
balsamic ก็จะแบบกำลังดีเลยอ่ะ
อืม
มีโชว์ด้วย
ชอบที่มันเป็น all day breakfast นะบางทีแบบเราอยากทานอาหารที่ให้
อืม อร่อย
feel ความรู้สึกเป็น breakfast แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงสายๆแล้วหรือ
มันจะ
ตื่น
ตื่น
ว่าช่วงแบบ
สายไงเนาะ
ไม่ทันตื่นไม่ทันอย่างเงี้ย
ก็สามารถมาทานได้ทั้งวันเลย
แล้วก็เป็ดอร่อยอ่ะ
ครับผม
ใช่ป่ะ กินกับวาฟเฟิลด้วย
ก็สำหรับใครที่อยากเติมพลังยามเช้านะครับก็แนะนำนี่เลย แฟม pulled pork Benedict ครับผม
อะไรคะ ยังไงบ้างคะ
อืม
ก็จะเป็นหมูครับผมก็เป็นสูตรของทางร้านครับต้องแบบว่าคลุกเคล้ากับเครื่องเทศ3ชั่วโมงเสิร์ฟพร้อมนี่ไข่แล้วก็สลัดและขนมปังปิ้งครับผม
ไม่แต่หมูเขาเหมือนเอาไปแบบเหมือนฉีกอะ
อืม
มันละเอียดเพราะว่าคุณทำให้มันเละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมาอย่างนี้อยู่แล้ว
มันละเอียดละเอียดอยู่แล้ว
ๆอ๋อครับ
เรียง เป็นยังไง
นี่แหละครับรสชาติของการที่อบ3ชั่วโมงแล้วคลุกกับซอสบาร์บีคิวครับ
อ่ะให้เต๋อลอง
ละมุนละมุน
ครับ
เลยไปเอาแต่มันใหม่สิ
อะไรไม่เป็นไรมันเหลือเยอะ
นอกจากอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มความสดชื่นค่ะ ต้องบอกว่าแก้วนี้บาริสต้าแนะนำมาเลยสตรอเบอรี่ banana yogurt smoothie ค่ะ เขาจะใช้ทั้งสตรอเบอรี่สดนะคะ
อืม
แล้วก็กล้วยสดนะคะ ปั่นกับโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมมันอร่อยนะคะ ด้วยนม UHT Professional ค่ะ ที่สามารถที่จะใช้แทนนมสดพาสเจอร์ไรซ์ในเครื่องดื่มเย็นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตีเป็นฟองนมได้ด้วย
อืม
สวัสดีค่ะคุณมิ้ง
สวัสดีค่ะคุณจอย
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเห็นทานได้ก็ดีใจแล้วเออ
โอ้ ต้องบอกว่าเป็นมื้อเช้าที่พิเศษมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็มี
ขอบคุณค่ะ
gift set ผลิตภัณฑ์ Falcon Professional เติมความอร่อยอย่างมืออาชีพมามอบให้คุณมิ้งค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะให้คุณมิ้งฝากร้านคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
โอเคร้านนะคะจะอยู่ตรง BTS เพลินจิตนะคะอยู่ตรง Noble เพลินจิตค่ะตรงข้ามแล้วก็จะอยู่ด้านซอยข้างๆของตึกมหาทุนพลาซ่าค่ะมา checkin จากรายการเปรี้ยวปากภายในวันนี้นะคะจะลด 20% สำหรับค่าอาหารและเครื่องดื่มเลยค่ะ
รีบมา checkin กันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าไปลิ้มรสอาหารจีนกวางตุ้งตำนานความอร่อยกว่า 10 ปี แซ่บกับยำเต้าหู้ไข่เยี่ยวม้าและซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่ เด็ดทุกเมนูแน่นอน ร่วม checkin โดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
Hi, is everybody here? Here comes the big wave. Go and get it.
โอ้โห อาหาร
โอ้โห
ดู
น่าทานมากเนอะ
น่ากินมากครับ
เนี่ยแหละเป็นร้านที่เราพามามันแบบน่ากินอยู่แล้ว
นี่คือเอาเครดิตไปด้วยเลยเหรอ
<laughs> ใช่จะบอกคุณผู้ชมนะคะสำหรับ
ฮะ
Sky Train สถานีความอร่อยสถานีที่ 2ของเรานะคะก็คือสถานีช่องนนทรีค่ะแล้วก็ร้านที่เราพามาเลยนะคะคือร้านบุญโภชนาค่ะก็จะเป็น
ครับ ครับ
อาหารจีนกวางตุ้งนะคะที่เปิดมาเก่าแก่กว่า10
ฮะ
ปีแล้ว
ใช่และมีเมนูมากมายด้วยเกือบ100เมนูเลยนะครับสามารถเลือกทานได้แต่ว่าเมนูอันดับหนึ่งที่ฮิตติดลมบนแล้วทุกคนจะต้องสั่งก็คือเมนูนี้ครับ
อืม เห็นในรีวิวเยอะมาก
อันนี้คือยำเต้าหู้ไข่เยี่ยวม้าครับโอ้โหมีคนรีวิวกันเต็มไปหมดคือเขาจะใช้เต้าหู้นะครับเต้าหู้ขาวๆเลยนะครับแล้วโปะไปด้วยไข่เยี่ยวม้า
ค่ะ
แล้วก็น้ำยำนี่จะเป็นรสชาติสไตล์แบบเหมือนแบบกวางตุ้งของเขาเลยครับสูตรเฉพาะจะมีพวกผักกระเทียม
อืม คือเหมือนเขาจะใส่พวกน้ำมันงาอะไรอย่างงี้เนาะกับพริกเผาอ่ะ
ใช่ จะมีความเข้มข้นมากแล้วมันจะเป็นได้กลิ่นหอมๆแบบเผ็ดๆอ่ะ
อ๋อ อุ๊ยหอมมากอ่ะเหมือนเป็นกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นผักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนาะ ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวตักให้เลย คือเขาแบบว่าเหมือนไม่มีการหวงเครื่องอะไรของเขาเลยเนาะใส่ไป
อื มอร่อยมากคือเต้าหู้มันนิ่มมากค่ะแล้วก็พริกเผากับน้ำมันงามันหอมแล้วมันมีรสเปรี้ยวนิดๆกับกระเทียมมันแบบ
อืม อือหือ
ครบรสในคำเดียวอ่ะมีเมนูนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็น
ใช่ครับ อืม
signature ของร้านเลยค่ะก็คืออันนี้ค่ะเป็นไก่ฉีกเขาใช้ไก่บ้านนะ
อืมอืม
แล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มเขาจะมีสองแบบอันนี้เป็นซีอิ๊วกับน้ำมันงาแล้วก็เป็นพริกกระเทียมก็คือคนอาจจะชอบเค็มๆเผ็ดๆหอมๆน้ำมันงาบางคนเป็นเปรี้ยวๆก็จะเป็นพริกกับกระเทียมแล้วก็น้ำส้ม
ฮะ อืม อืมถ้าคุณจอยพูดมาขนาดนี้ครับการันตีได้ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนจิ้มอะไรดีจิ้มอะไรดี จิ้มนี้ดีกว่า
ก็มี อืมเหมือนน้ำมันงาเขาหอมอะแต่ถ้าจิ้มผสมกันก็น่าจะดีนะ เนาะ
เนื้อกำลังหนึบๆกำลังดีเลยอ่ะ
อืม
ข้างหน้าครับ เมนูนี้ถึงเวลาแล้วเป็นเมนูน้องใหม่
อะไรอ่ะ
มาแรงมากครับปลาบูต้มเผ็ดคือเขาจะต้มเผ็ดรสชาติที่จะถูกใจคนไทยขึ้นมานิดนึงคือรสชาติจะมีความจัดจ้านในสไตล์คนไทยเลยแล้วปลาบูเนี่ยเนื้อจะแบบหวาน
อืม
ถึงเครื่องเข้มข้น
รู้ว่าน้ำมันงาร้านนี้เขาหอมมากเลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวขอลองชิมก่อนได้กลิ่นหม่าล่านะน่าจะใช่
อืม เนื้อปลาแบบว่า
หม่าล่า หม่าล่าเลย
ใช่เป็นต้มยำแบบสไตล์กวางตุ้งจริงๆคือไม่ได้เหมือนต้มยำไทยนะคะมันจะเป็นเหมือนต้มยำที่แบบมีความแบบเผ็ดแล้วก็มีหอมน้ำมันงาเนาะแล้วก็จะเหมือนมีความเค็มๆแล้วก็เป็นกลิ่นเครื่องเทศเขาเหมือนพวกหม่าล่าอย่างเงี้ยมันจะกลิ่นออกมาเลยแล้วก็ปลานุ่มมาก
ครับ ครับ โอ้โหปลานุ่มจริง
ไม่คาวเลยและอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะคือซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่ค่ะเขาจะเอาซี่โครงหมูนะคะไปหมักกับซอสจนแบบเข้าเนื้อจนนุ่มเลยนะคะแล้วก็เอาไปนึ่งนึ่งเสร็จแล้วเขาก็จะเหมือนมาผัดกับพวกเครื่องเต้าซี่อะไรเงี้ยให้มันเข้าเนื้อให้รสชาติแล้วก็ต้องบอกว่าเปื่อยทานง่ายมาก ซี่โครงหมู
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเต๋อ ซันนี่อะซันนี่หายไปไหนอะ
อ๋อ ว่าจะพูดอยู่พอดีไม่ต้องห่วงมันหรอกคือเราเห็นนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วนั่งเลยสถานีไปละ
ไม่เต๋อไม่เรียกอะ
เราตื่นมาก็คือต้องลงแล้วเหมือนกันก็คือไม่มีเวลาไปเรียกเดี๋ยวไปเจอเองแหละเดี๋ยวค่อยนัดเอา
ทำไมเต๋อทิ้งเพื่อนแบบเนี้ย
เอาตัวรอดได้แต่นี่ คุณสมศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหต้องบอกว่าอาหารอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆครับอร่อยขนาดนี้นะครับผมก็มี gift set หอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะครับมอบให้พี่สมศักดิ์ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็แวะมาทานได้นะครับ
ได้ครับและมาไม่ยากด้วยนะครับจากรถไฟฟ้าช่องนนทรีนะครับเดินตรงมาที่แยกนราธิวาสตัดกับสีลมนะครับเลี้ยวเข้ามาที่ซอยหน้าปากซอยมีธนาคารกรุงไทยครับหาไม่ยากเลยครับแต่ว่าตอนนี้ครับน้องออนรอเราอยู่แล้วกับช่วง Go On Check In ครับ
อีกแค่ 2 วันก็จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ต้องเปิดเตาอบทำคุกกี้สูตรพิเศษกันแล้วล่ะค่ะ
ขั้นแรกเลยนะคะออนก็จะใส่แป้งนะคะที่ออนเนี่ยได้ผสมแป้งเค้กค่ะผงฟูแล้วก็วานิลานะคะเข้าไว้ด้วยกันแล้วใส่เนยสดตามลงไปค่ะเสร็จแล้วนะคะออนก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะแล้วก็ใส่ไข่แดงที่เราผสมน้ำเอาไว้ค่ะตีให้เข้ากันนะคะพอเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะห่อด้วยพลาสติกใสแล้วนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ30 นาทีค่ะ ใส่แยมสตรอเบอรี่ตรงกลางนะคะเสร็จแล้วก็เอาแป้งอีกฝั่งนึงเนี่ยมาประกบค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมนะคะกดริมค่ะ นำเข้าเตาอบนะคะโดยใช้ไฟบนและไฟล่างใช้อุณหภูมิอยู่ที่170 องศาเซลเซียสเวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะซึ่งเตาอบนี้นะคะสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 70 ถึง 250 องศาเซลเซียสเลยละค่ะวาเลนไทน์คุกกี้โฮมเมดทำเองต้องถูกใจคนรับแน่นอนค่ะนี่แหละค่ะสูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยแบบออน อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้ออนมีคำถามจากชาวออฟฟิศเขาฝากกันมาค่ะ เวลานั่งทำงานเรารู้สึกปวดที่บริเวณหลังส่วนเอวระดับเข็มขัดค่ะร้าวลงไปจนถึงข้างสะโพกแบบนี้คือเกิดจากสาเหตุอะไรเหรอคะ
ก็มันเป็นลักษณะของโรคหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนสะเอวเราเนี่ยนะครับจะมีกระดูกสันหลังอยู่ 5 ระดับ เมื่อไรก็ตามถ้าเรานั่งนานๆ การที่เราไปยกของหนัก หรือการที่เราไปก้มๆเงยๆบ่อยๆเนี่ยก็สามารถที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อหมอนรองกระดูกสันหลังนั้นได้
แต่ถ้ามีอาการปวดที่หมอนรองกระดูกสันหลังส่วนสะเอวแบบนี้เนี่ยจะมีวิธีการรักษายังไงได้บ้างคะ
ถ้าเกิดมีอาการนะครับพวกนี้ก็พยายามเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ และบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังให้แข็งแรง แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามถ้ามีการกดทับเส้นประสาทแพทย์ให้ยาไปรับประทานแล้วทำกายภาพบำบัดแล้วไม่ดีขึ้นนะอาจจะต้องพิจารณาตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วตัดสินใจการให้การรักษาด้วยการผ่าตัดครับ
ถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวนะคะทางที่ดีเราควรจะปฏิวัติตัวเองค่ะจะได้ห่างไกลจากโรคกันดีกว่าขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ร่วม checkin โดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
สไตล์มุ้งมิ้งเอ๊ะไม่เห็นแต่แก้วก็เอาอย่างเงี้ยเหรอ
เออดีดี เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวปรับ beauty แป๊บเอาหูกระต่ายไหมแบบ
นี่ไม่พออีกเหรอเนี่ย
<laughs> เอาไม่พอเหรอนี่ไง
โอเค
ถือนะ
ไม่มันไม่เห็นจอยเลยเอาจริงๆมันไม่เห็นจอยเลย
หนึ่งสองเออดีดีน่ารัก
ไม่ผู้ชายสองคนถ่ายเซลฟี่ด้วยกันแล้วมันดูแบบเก๋ๆอ่ะ
ก็ได้ก็ดีนี่เหมาะร้านนี้เหมาะสำหรับการ
ทำไมอ่ะ
มันดูแบบไม่เหมาะกันเดทเลยเหรอมาเดทกันเงี้ยเหรอ
เดท ใช่นี่เหมาะกันเดทเนี่ยมาเดทนี่ไง
โอ้
เหมาะกันเดท
แล้วนี่ดูเป็นฝ่ายหญิงมาแล้วเนี่ย พอเธอมาอย่างงี้
ว่าทำไมอย่างงี้ ครับ
บอกคุณผู้ชมดีกว่าครับว่าร้านนี้นะครับเหมาะมากสำหรับการมาเดทอย่างที่คุณซันนี่ว่าจริงๆนะครับสถานีความอร่อยสถานีนี้ครับเราพามาที่สถานีอารีครับโอ้โหกับร้านที่แบบตอนนี้กำลังฮอตและฮิตในโซเชียลมากๆกับร้าน
ครับผม ใช่ครับ ครับ
Sugar Pop ครับ
โอ
โอ้แชร์และแชร์กันเพียบด้วยเมนูที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ
้
ครับผม
เห็นแล้วแทบไม่กล้าทานเลยเนาะ
ทานสิ
เออหรือว่าคืนไปเลยไหมไม่กล้าทานอ่ะ
เออไม่ดีเลย พี่ฮะเดี๋ยว
ไม่
เอ้ย
ทานสิ
จะคืนจริงๆ
<laughs> ครับ
ต้องทานต้องลองชิมครับมาถึงแล้ว
ครับผม
เริ่มจากอันไหนก่อนอ่ะเหมือนเขา
เริ่มจากอันนี้ก่อนไหม
ของจอยเหรอ
อืม
ของจอยก่อนเลย
อืมอืม
อ๋อของจอยนะคะอันนี้เป็น
<laughs>
เมลอน float ค่ะแล้วบอกว่าข้างล่างนะคะดูนะคะข้างล่างนี้นะคะ
ครับผม ครับ
ครับ
เป็นนมเมลอนนี่นี่
ไหนฮะข้างล่างไหนอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่นี่
ครับ
นี่
นี่นี่เป็นนมเมลอนนะคะผสมกับไอศกรีมวานิลาค่ะแล้วก็ข้างบนน่ารักเนอะอันนี้เป็น
ครับ
ครับ
แบบว่าสายไหมค่ะแล้วก็มีไซรัปเมลอนด้วย
โอ้ครับ
สายไหม
สายไหม
เลดฮะ
ไม่ใช่สายไหม
Are you late?
โอเค เลดครับผม
คือเมนูส่วนใหญ่เมนูของหวานต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบมีเมลอนเป็นส่วนผสมครับ
ใช่ครับผม
ดูของผมก็ได้ครับ ดูความน่ารักน่าเอ็นดูของมัน
อืม
นี่คือเมลอนบิงซูครับ
ครับ
คือเขาใช้เมลอนทั้งลูกเลยนะครับ แล้วข้างในนี่ก็จะมีแบบเหมือนเป็นไส้ถั่วแดง
อืม
มีเป็นพวกคอนเฟลกด้วย
ใช่ แล้วก็จะมีไส้อั่วอยู่ข้างในด้วย
ไส้อั่วไปกินเชียงใหม่นู่น
ไม่อ๋อไม่มีครับ
ครับนี่ไม่มี นี่ครับ แล้วผมก็จะเปิดมันออกมาครับ
โอ้
อ๋อ
นี่ไง
ย
ครับ
ดูความเข้มข้นของมันดิ จอยดูดิ
โหจะบอกว่าเมลอนหวานมากจริงๆ
โอ้โหน่ารักมาก น่ารักมาก
ครับ
อ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะ
ครับผม
ต้องแบ่งกับซันนี่
เอาล่ะเอาล่ะ
อ่าอืม
บิงซูแบบละลายเลยอ่ะ
ครับ แล้วที่พังไปแล้วเหรอเนี่ย
มันจะแตกแล้วนี่
<laughs> ส่วนอันนี้นะครับผมเป็นชีสเค้กเมลอนครับผมก็เป็นชีสเค้กนี่แล้วทานคู่กับเมลอนได้เลย
ครับ
สูตรเด็ดของทางร้าน
ก็น่ารักเนาะ
สุดยอดแล้วยิ่งกินกับนี่นะ
น่ารัก
นี่อะไรครับ นี่อะไร
Tropical Lemonade ครับผม
โอ้ยเหี้ย
กินแล้วจะมีอาการเปรี้ยวสดชื่นชื่นใจชื่นใจฮะ
โอ้โหมีซ้ำๆอะไรอ่ะ
ไหนลองดูสิ โอ้ย
ชื่นใจไง
เฮ้ยบิงซูเขาอร่อยจริงๆ
ครับ
จริงเหมือนละลายแล้วไม่หวานมากแต่เมลอนหวานมาก
ถามคุณซันนี่ดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับร้านนี้ถูกใจไหม
ครับผม ถูกใจครับผมก็ยืนยันคำเดิมครับเหมาะกับการมาเดทเป็นอย่างยิ่งครับผม
พาสาวๆมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรอย่างนี้ใช่เติมภาพมาบ่อยๆครับผม
โอ้ยนี่หักหลังเราเลยเหรอ ไม่เคยพามา
คืออร่อยทุกเมนูเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมลองโหวตเข้ามาค่ะเพราะว่า
ครับ
คนที่โหวตให้กับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุด2สายแรกเลยนะคะจะได้มาอิ่มฟรีแบบนี้เลยที่อยู่บนโต๊ะค่ะ
ครับและอีก5สายถัดไปนะครับรับฟรีสมาชิก At Kitchen 1 ปีครับและที่สำคัญคือร้านก็หาไม่ยากด้วยนะครับลงจากสถานีอารีปุ๊บเดินเข้าพหลโยธินซอย 7 มานะครับร้านอยู่ปากซอยอารีซอย 4 เลยครับผม
คนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อเรา
โอ้ตายตายตาย
แรงไปแล้ว ทำไมแรงขนาดนี้
ไม่น้ำไงน้ำมันหยดใส่
อ๋อใช่ใช่
อ๋
หน้าแล้ว
ใช่ใช่ เหมือนโดนชกเมื่อกี้
อ
ยิ่งกระเทิดอยู่เออ
นี่เขา hurt อยู่เนี่ยก็ไปทำร้ายเขา
ครับ
แค่ นี่ก็ดูหวานไปซับดูหวานไป
อืมครับ
เหรอ
ทำไมแบบแค่เปิดมาต้นปีก็ดู hurt แล้วว่า
มา hurt เฉพาะในหนังครับผมเพราะหนังชื่อมิสเตอร์เฮิร์ตมือวางอันดับเจ็บ
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ธรรมดา
เราเห็น teaser แบบว่าเจ๋งมากเลยเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ครับผม คือในเรื่องผมเล่นเป็นนักเทนนิสมืออาชีพครับชื่อว่าดอนสีชังครับผมเป็นนักเทนนิสดอนสีชังครับผม
ฮะ ชื่ออะไรนะ
<laughs>
เป็นนักเทนนิสแล้วก็
ค่ะ
ประสบความสำเร็จทุกอย่างแต่วันหนึ่งแบบว่าอยู่ดีแฟนที่เป็นดารามาทิ้งไป
โอ
เราก็เลยไม่เคยเจอสิ่งนี้รู้สึกว่ามันเหมือนพ่ายแพ้ทำให้เราแบบ
้
hurt
เหรอ
แล้วพยายามจะแบบว่าจะไปของ้อคืนดีเขาให้ได้แต่ว่าเขาดันมีแฟนใหม่ไปแล้วเป็นชื่อว่าจิมมี่เดอะร็อกเก็ตเป็นนักร้อง rock star ครับ
โอ
อ๋อซึ่งรับบทโดยคุณเผือก
้
คุณเผือกครับผม
แต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้
ครับ
คุณซันนี่นะครับทุ่มเทมากกับบทนี้ดอนสีชัง
ครับ ทำอะไรบ้างครับ
ยังไงคะ
คุณไม่ผมถามคุณสิ
อ๋อโอเค
คุณจะมาถามผมทำไมนะ
คุณบิวเหมือนว่าคุณจะเล่าให้ฟัง
คุณเล่าให้ฟังหน่อยว่าต้องไปทำอะไรบ้าง
ครับผม คือในบทเป็นนักกีฬาครับแล้วนักกีฬาชีวิตเขาเนี่ยคือเขา
ค่ะ
อ่าฮะ
ต้องฝึกมาตั้งแต่เด็กเพื่อจะเป็นนักกีฬาอาชีพให้ได้แล้วก็ฟิตร่างกายซึ่งเรามีเวลาไม่ได้ตั้งแต่เด็กเหมือนเขาฮะแล้วก็มี6
ค่ะ
เดือนแล้วต้องตื่นไปตีเทนนิสเกือบทุกเช้า
จริงปะเนี่ย
ใช่แล้วเข้าฟิตเนสครับเพื่อสร้างร่างกายให้ดูเป็นนักกีฬาจริงๆเหมือนพร้อมจะแข่งขันนะครับผม
อ๋อ
ก็คือเล่นเก่งไหมตอนนี้เทนนิสอะ
เรียกว่าเก่งมากจะดีกว่าครับผม
โอ้
โอ้ย
ยมีการถ่อมตัวเลยอะ
คือผมรู้สึกว่า นี่คือพรสวรรค์ชัดๆอะทำไมผมถึงไม่สนใจกีฬานี้ตั้งแต่เด็กซึ่งเป็น
อ๋อเหรอ
ไม่มีครูบอกหรือเราคิดเอง
กีฬาที่สูงมากหมายถึงความเก่งเหรอครับผม
เออ
ใช่
เราคิดเองสิครับ
อ๋อเหมือนสมกับเป็นเพื่อนเต๋อเลยอะ
เป็นพรสวรรค์ครับผม
ไม่แต่ผมเข้าใจเขาเต็มที่มาก
ครับ เป็นภาพยนตร์ romantic comedy น่ารักน่ารักครับครับ
เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดนะคะสนุกแน่นอนค่ะฝากหนังหน่อยไหมคะ
ครับ
ฝากซะหน่อยชื่อเรื่องอะไรยังไง
ครับผม มิสเตอร์เฮิร์ตมือวางอันดับ7เป็นภาพยนตร์สนุกสนานมีแต่ความเฮฮาแล้วก็ได้ความซึ้งประทับใจพูดถึงเรื่องคนเราต้องเคยมีทั้งอกหักแล้วก็มีความสมหวังครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเล่าให้ฟังทั้งสองมุม
ค่ะ คือต้องบอกว่าขอบคุณซันนี่มากนะคะที่มาร่วมสนุกกับเราขอบคุณมากค่
ครับผม ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคร
ะ
ับ
ับ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะเรียกว่าอิ่มอร่อยตามรอยเส้นทางรถไฟฟ้าแบบเรา3คนวันนี้ค่ะ
ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยว
เปรี้ยว
เที่ยวปาก
ปากเช็ค
ปากเช็คอิน
เช็คอิน
อินสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนที่อยู่ทางนี้ ไม่ไหวเหรอไม่ไหวเหรอ
สัปดาห์หน้าพาไปหลงเสน่ห์วังเวียงเมืองน่ารักกระโดดน้ำเย็นฉ่ำที่บลูลากูนแล้วไปดินเนอร์สุดโรแมนติกริมแม่น้ำซองเต็มอิ่มไปกับอาหารลาวฟิวชั่นกลางทุ่งนาสีเขียวรอชมรีวิวทริปนี้รับรองสวยคุ้มค่ะ